สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมและช่องโจฮักนะสารคามส่วนช่องป๋าจุยฮักนะอยู่ไหนเอ่ย
ฮัลโหล
อ่าให้เสียงหน่อยวันนี้ป๋าจุยเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร
อ่าเรื่องของ
ใบ
กระท่อม
ใบกระท่อมใช่ไหมอ่าแต่ว่าใบกระท่อมนี้คล้ายๆใบยางนะไอยางจืดเนาะ แต่ใบยางจืดมันใหญ่กว่าแค่นั้นเอง เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอเป็นนะครับ background นะครับโดยที่ใบลักษณะคล้ายกันกับใบกระท่อม เรามาพูดถึงก่อนว่าใบกระท่อมเนี่ยอยู่ใน อ่า ยาเสพติดประเภทที่ห้าใช่ไหมป๋าจุย
ใช่ใช่ใช่
อ่าคือคือสายเขียวเขาจะรู้กันท่านผู้ชม เราก็จะฮะ
แต่ว่า ปลดปลดแล้วไม่ใช่เหรอ
ปลดแล้วก็ถึงพูดได้นี่ไงเออ
อ่า แต่แต่ก็ยังมีติดอยู่บางส่วนบางข้อมั้ง
อ่าฮะ
อ่า
แต่เราพูดได้นะ
พูดเลยพูดเลย
อ้าว ผลกระทบข้างเคียงที่เราจะมาพูดโดยรวมดีไหม
ดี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 
อ้าวเอาละนะผลกระทบจากการที่ใช้กระท่อมนะท่านผู้ชมคือใบกระท่อมเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้เนี่ย และผลกระทบข้างเคียงเนี่ยเป็นอย่างไรต่อในการใช้ในชีวิตประจำวันของเราถ้าหากเราใช้เรามาทราบกันเลยท่านผู้ชมว่า ส่วนเรื่องพิษเราก็จะพูดเหมือนกันเนาะป๋าจุ๋ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เอา ข้อแรกเลยผลกระทบนะ ผลข้างเคียง ขนาดที่ใช้ก็คือหนึ่งถึง หนึ่งถึงเท่าไหร่
ห้า
หนึ่งถึงห้ากรัมนะ
ห้ากรัม
เอาหนึ่งถึงห้ากรัมเนี่ย มันก็จะเปรียบเทียบกับ อ่ามีสารแอมเฟตามีนคือส่วนผสมของยาบ้า จะทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าอยากทำงานกระฉับกระเฉง
ใช่
อ่าถ้าใช้ในขนาดหนึ่งถึงห้ากรัมนะท่านผู้ชมเราก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกระปรี้กระเปร่าเราเราคือคือคือมันจะมีสารเหมือนแอมเฟตามีนที่อยู่ในยาบ้านะครับอันนี้ก็คืออ่าทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่านะครับแล้วก็ทำงานได้ขมักเขม้นนะครับถ้าใช้ขนาดประมาณนี้หนึ่งถึงห้ากรัมเอาป๋าจุย ถ้าห้าถึงสิบห้ากรัมล่ะ ขนาดปานกลางนะ
โอ้ ขนาดปานกลางเหรอนะ
ใช่ ถ้าขนาดปานกลางเนี่ยป๋าจุ๋ยรู้ไหมว่า มีความอยากอาหารลดลง
โอ้ยโอ้
แต่ว่ามีมีมีความต้องการทางเพศสูง
เออน่าสนน่าสนข้อเนี้ย
ข้อนี้ใช่ไหม
เออเออเออ
ข้อนี้ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเสพห้าถึงสิบ ห้าถึงสิบห้ากรัมแต่ว่าเขาใช้จริงๆคือห้ากรัม
แต่ ถ้าบ่อยเกินไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้อที่สามเนี่ยบ่อยเกินไปแต่ว่าไอ้ข้อนี้ก่อน
อ่า
ป๋า ข้อนี้นะก็คือว่าห้าถึงสิบห้ากรัมเนี่ยจะอ่า คือผลข้างเคียงในการใช้เนี่ยปานกลางเนี่ยมันก็จะส่งผลถึงมีความต้องการทางเพศขึ้น
อืม
มีความต้องการเข้าสังคมมากขึ้นแต่เบื่ออาหารน่ะป๋าจุย เบื่ออาหาร
โอ
แต่มัน้มีการเบื่ออาหารมากขึ้นแค่นั้นเอง
เบื่ออาหาร
คือคือความอยากอาหารลดลงเอา
อืม
เมื่อกี้ป้าจุ๋ยบอกว่าไงนะถ้าถ้าป้าจุ๋ยเสพสิบห้ากรัมเป็นไง
ก็ถือว่านั่นอยู่แต่ว่าถ้านานๆเข้า
คือคืออย่างนี้นะท่านผู้ชมถ้าเสพสิบห้ากรัมเนี่ยก็คือว่าเรากินสิบห้ากรัมเป็นต้นไปนะครับก็จะมีความอยากอาหารลดลง
อืม
นะครับและก็ทำให้ถึงขนาดแบบว่า เอ่อช็อกกับหมดสติเลย
โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้คือคือสูงเกินไปคือสิบห้ากรัม ในการใช้นะ
อืม
อ่าในการใช้แต่ละครั้งเนี่ยสิบห้ากรัมเนี่ยมันมากเกินไปทำให้ร่างกายของเราช็อกและหมดสติไป อันตรายแต่ กับชีวิตของเรานะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยขอ background เนี่ยที่มันเหมือนเหมือนกันใบคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่คล้ายกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ยางจืดนะครับ เอาท่านผู้ชมเรามาพูดถึงก่อนว่าเมื่อกี้ป๋าจุ๋ยบอกว่าถ้าใช้ระยะเวลานานๆใช่ป่ะ
สมมติว่าวันหนึ่งเนี่ย ใช้ สามครั้งเนี่ย
สามครั้ง
อืม
ครั้งละเท่าไหร่เอา
สิบห้ากรัม
โอ้
ถือว่าหนัก
สีผิวสีผิวของป๋า ของป๋าจุ๋ยนี่แบบว่าเปลี่ยนไปเลยนะ
ก็คือ ปริมาณของคนที่ใช้นี่นะ ดั้งเดิมเนี่ยที่เคยรู้มาอย่างน้อยๆสองครั้ง
สองครั้ง
ใช่
เช้าหรือเย็น
ไม่รู้เขาจะ
แต่แต่แต่วันหนึ่งสองครั้ง
อืมจะรู้
เขาเคี้ยวใบสดๆนี่เหรอ
ใช่
ทีนี้เคี้ยวใบสดๆเนี่ย ป๋าป๋าจุ๋ยคิดดูนะเราต้องเอาใบเนี่ย
อืม
ไปทำการชั่งนะ
อืม
ชั่งดูว่าใบหนึ่งเนี่ยมันจะขนาดเท่าไหร่เพราะมันมีใบเล็กใบใหญ่ไง
แต่แต่ถ้าเอาละถ้าถ้า วันละครั้งสำหรับสิบห้ากรัมผมก็ว่าโอเคนะ
อ๋อวันละครั้งสิบห้ากรัม
มันมันไม่มีผลอะไรมาก
อ๋ออันนั้นคืออันนั้นคือป๋าจุ๋ยได้ให้ข้อมูลมานะท่านผู้ชมแต่ว่าเรามามาพูดกันว่าใบกระท่อมเนี่ย
ใช่
ถ้าเราใช้ระยะเป็นเวลานานๆมันก็จะมีปัญหาเรื่องของสีผิว
อืม
ที่แบบว่าเออสีมันคล้ำอ่ะสู้แดดได้ แต่สู้ฝนไม่ได้นะ
เออคือแบบ คนใช้แรงงาน
เออคนใช้แรงงาน
เขาจะเขาจะใช้ทั้งวันเนี่ย
เออฮะ
เช้า กลางวัน บ่ายอะไรอย่างนี้เนี่ย
เออฮะ
มันก็เลยเป็นที่ให้สู้งานสู้อะไรมันก็เลยจะมีผลกระทบ
เออสู้งานแต่แต่พวกนี้เขาจะกลัวฝน
อืม
กลัวฝนนะครับแต่ว่าสู้งานได้นะครับอ่าท่านผู้ชมอุ้ยหน้าผมนี่แดงเลยนะนี่ยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
ก็ ถ้า ถ้าวันละครั้งมันจะเป็นยาเนี่ย
เออถ้าวันละครั้งวันละครั้งก็คืออย่างน้อยก็คือหนึ่ง
อืม
หนึ่งถึงห้ากรัม
ใช่
อ่าก็จะก็จะทำให้กระปี้กระเป๋ามีความต้องการทางเพศสูง
อืม
ว่างั้นน่ะเนาะอันนี้วันนี้เรามาพูดโดยรวมนะท่านผู้ชมว่าในการใช้ใบกระท่อมและก็ผลข้างเคียง
อืม
ว่าถ้าเราใช้หนึ่งถึงห้ากรัมเราจะได้ยังไง
อืม
ถ้าเราใช้ห้ากรัมเราจะเป็นยังไง
อืม
สิบห้ากรัมเราจะเป็นยังไงแต่ถ้าใช้ระยะเป็นเวลานานๆเนี่ย เป็นยังไงก็คือว่าทำให้เป็นโรคจิตประสาทเลยนะ
ใช่
อ่าถ้าใช้ติดต่อกันระยะเวลานานๆท่านผู้ชม เราก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับผลข้างเคียงในการใช้ใบกระท่อมนะท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ ก็เป็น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 ส่วนหนึ่งที่เราต้องมารับรู้เพราะว่าเป็นสายเขียว นะครับสายเขียวเลย
สำหรับสายเขียว
อ่าสำหรับสายเขียวนะครับ อ่าผมก็จะมีนะครับอ่ามอนิเตอร์นะครับใบกระท่อมอยู่ท่านผู้ชมส่วนอันนี้ก็แค่เป็น background นะท่านผู้ชมนะ
เพื่อนไม่ได้เข้าหรอก
โอเคนะครับเราเราก็จะมาทบทวนกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม เอาป๋าจุ๋ยเราก็มาทบทวนกันสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับการใช้ใบกระท่อมเนาะ
อืม
ใช้ใบกระท่อมเนี่ยท่านผู้ชมก็จะมีผลข้างเคียง อ่าหลายระดับนะครับระดับแรกก็คือนะครับระดับปกติ ขนาด หนึ่งถึงห้า กรัมท่านผู้ชม หนึ่งถึงห้า กรัมเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อร่างกายแต่ก็จะเปรียบเทียบกับอ่าเปรียบเสมือนนะครับมันจะมีสารแอมเฟตามีนก็คือในวงเล็บยาบ้าไงป๋าจุ๋ย
แต่
อ่าจะ
ระดับ ระดับนี้ก็ถ้าบ่อยเกินมันก็มีผลเช่นกัน
มีผลเช่นกันมีผลเช่นกันท่านผู้ชมแต่ว่านะครับมันก็จะส่งผล
อืม
หนึ่งถึงห้า กรัมเนี่ยในวิธีการใช้ของเราเนี่ยมันก็คือหนึ่งอยากเข้าสังคมมากขึ้น
อืม
แต่นะครับการการอยากอาหารก็น้อยลงแต่ว่า
อืม
ความต้องการทางเพศสูงนี่สิ ข้อนี้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละดีมากมาก
เออมันก็ดีอันนี้ใช้ หนึ่งถึงห้า กรัมเองนะ ทีนี้นะครับมันก็จะมีแต่ว่ามันทำให้กระปรี้กระเปร่า มีความรู้สึกทางเพศที่สูงขึ้นนะครับแต่ว่าแต่ว่าระยะปานกลางเนี่ยป๋าจุ๋ยคิดดูนะใช้ห้า
ถึง
ห้ากรัมถึงถึงสิบห้ากรัม
ถึงสิบ ห้า
อ่าห้าถึงสิบห้ากรัมมันก็จะทำให้นะครับร่างกายของเราเนี่ยก็คือว่ามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> มีมีแบบความฝันน่ะ
อ๋ออยู่ใน
เป็นความฝันเป็นเคลิ้มเป็น
อ่า
อ่ามีความสุขมีความสุขสูงสูงขึ้น
การเคลิ้ม อืม
นะครับ
เลื่อนลอย
อ่าเลื่อนลอยนะครับอันนี้ก็คือผลของการข้างเคียงในการใช้
ลอย
ใบกระท่อมท่านผู้ชมผมก็จะมีมอนิเตอร์ให้เอาทีนี้ก็คือสิบห้ากรัม
อืมคือ
ป๋าจุ๋ย
ถ้าขนาดนี้ไม่เหมาะกับพวกที่ขับรถ
สิบห้ากรัมท่านผู้ชมก็คือว่าเคี้ยวๆไปเนี่ยสิบห้ากรัมเนี่ยต่อวันหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะต่อครั้งนะนะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย รับสารพวกนี้มัน
มากเกิน
มากเกินไปทำให้ ถึงขนาดช็อกแล้วหมดสติได้
ได้ใช่
อ่าอันนี้คือสิบห้ากรัมเพราะฉะนั้นในการเลือกใช้ที่ดีที่สุดก็คือ หนึ่งถึงห้า กรัม
อืม
ใช่ไหมเพราะว่ามันจะให้สารสุขนะมีความสุขสูงและกระปี้กระเป๋า
ใช่
ถึงจะอยากอาหารลดลงก็จริงท่านผู้ชมในคือคือทำให้เบื่ออาหารลดลง คือมันไม่อยากอ่ะ
อืม
แต่ว่าความความต้องการทางเพศและก็อาการอยากเข้าสังคมเนี่ยมันสูงมากขึ้น
อ่าฮะ
นะครับแต่ท่านรู้ไหมว่าระยะสุดท้ายก็คือว่า อา ไอ เอ ข้อสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมว่าคืออะไร ถ้าเสพเป็นระยะเวลานานๆติดต่อกันเป็นระยะ
ติดต่อกันนาน
นานๆนะนะ ทำให้ส่งผลไปถึงสงบเอเอไม่ใช่สงบนะหมายถึงว่าเกี่ยวกับโรคจิตเลย
ๆประสาท
อ่าเป็นโรคจิตแล้วก็ควบคุมตนเองไม่ได้นะท่านผู้ชมและก็มีอ่าผมก็จะมาบอกว่าคลิปหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึงโรคเบาหวานโรคความดันหรือโรคอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับสมุนไพร ใบกระท่อมแต่ว่าผลข้างเคียงที่เรามาพูดมาแจงวันนี้ก็คือโดยรวมท่านผู้ชมก็มี สามสี่ ข้อนะครับที่เรามาแจงกันนะครับ หนึ่งถึงห้า กรัมเป็นยังไงห้ากรัมเป็นยังไงสิบห้ากรัมเป็นยังไงและใช้ระยะเวลานานๆเป็นอย่างไรนะครับก็ได้ทราบกันพอสมควรแล้วท่านผู้ชมก็สมควรแก่เวลานะครับและก็ ส่วนนะครับ คนที่ใช้ระยะเวลานานๆเนี่ยมันจะทำให้สีผิวเนี่ยมิลามีนเนี่ยสีผิวเนี่ยเปลี่ยนไปก็คือสีผิวเข้มขึ้นข้นขึ้นสำหรับคนที่ทำงานตรากตรำอยู่กับแดดป๋าจุยเขาสู้แดดได้ แต่ว่าสู้ฝนไม่ได้นี่สิ ทีนี้พอพอเจอฝนเขาก็จะมีอาการปวดขั้นเนื้อขั้นตัวแต่นะครับผมก็จะมาพิษว่าผมจะใช้พิษแก้พิษตรงนี้ถ้าหากท่านใดนะครับดูคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะมีสมุนไพรในการถอนพิษใบกระท่อม สำหรับคนที่เสพมานานและใช้ได้ผลนะครับไม่ใช่ใบรางจืดอย่างเดียวท่านผู้ชมจะมีสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่พูดถึงแต่เราก็จะมาพูดเป็นช็อตๆกันไปนะครับวันนี้นะครับลุงโจสมุนไพรนะครับโจฮักนะสารคามและป๋าจุย ฮักนะนะครับ เราก็ได้ให้ความรู้กันนะครับเสียงตามสายท่านผู้ชมก็จะมีมอนิเตอร์ให้ สมุนไพรใบกระท่อมนะครับเป็นสมุนไพรยาเสพติดประเภทที่ห้าสายเขียวเขารู้กันแต่เรื่องของการเสพและผลข้างเคียงนี่สิมันเรื่องสำคัญและถ้าหากท่านใดเสพมานานแล้วผมก็จะมีสมุนไพร มาในการถอนนะครับได้อย่างง่ายดายท่านผู้ชมและก็ติดตามชมตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับกดติดตามด้วยนะครับ ครับผม